สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสาม นะครับ ข้อ หนึ่งถึงสาม ทุกข้อย่อย เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน logarithm นะครับ โจทย์แบบฝึกหัดนำมาจากหนังสือเรียนสสวทชั้นม .สี่ เล่ม สอง นะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ มาดูข้อ หนึ่ง นะครับ จงเขียนสมการต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเนี่ยนะครับลอการิทึมตัวนี้พิมพ์ผิดเล็กน้อยนะครับ มีสระอีตัวเดียว ก็ <coughs> นิยามสั้นๆนะครับที่เราน่าจะรู้แล้วก็คือ เวลาอยู่ใน y เท่ากับ a กำลัง x เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนอยู่ในรูป log ได้ก็เป็นว่า x เท่ากับ log y ฐาน a นะครับงั้นถ้าเราเทียบกับตรงนี้แค่นั้นแหละนะวิธีจำง่ายๆก็คือถ้าจาก log ก็คือ y จะเท่ากับ a กำลัง x เนี่ยนะครับ ส่วนถ้า x ก็คือคล้ายๆว่า x ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวฐานมันก็เลยเป็น log y ฐาน a นะครับตามนี้โอเคงั้นก็ถ้าเทียบตามนี้ก็เราก็จะได้คำตอบของแต่ละข้ออย่างง่ายดายนะครับ เช่น สี่กำลังสองเท่ากับ สิบหก มันก็คือ สอง เท่ากับ log สิบหก ฐาน สี่ นะครับ แล้วก็ข้อ สอง นะครับ ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสองส่วนสามเท่ากับ เก้า ถ้าเขียนเป็น log ก็คือ สองส่วนสาม นะครับ เท่ากับ log เก้า แล้วก็ฐานคือ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็อันถัดไปนะครับหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่เนี่ย อันนี้คือเลขชี้กำลังนะครับ ก็จะเป็นสองเท่ากับ log หนึ่งส่วนสี่แล้วก็ เลขฐานก็คือหนึ่งส่วนสอง มันก็เลยออกมาเป็นสองเท่ากับ log หนึ่งส่วนสี่ฐานหนึ่งส่วนสอง ต่อไปนะครับทำนองเดียวกันก็จะเป็นเลขชี้กำลังนะครับลบสี่เท่ากับ log ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ฐานก็คือสิบนะครับ อันข้อห้านะครับที่เริ่มไม่พอนะผม เลื่อนมาตรงนี้แล้วกันเว้นที่ไว้ละ ข้อห้า มันเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบสี่เท่ากับสิบหกนะครับ เลขชี้กำลังก็คือ ลบสี่นะครับแล้วก็ ออกมาเป็นล็อกสิบหกเลขฐานก็คือสอง ต่อไปข้อหกนะครับโจทย์คือสองส่วนสามยกกำลังลบสาม เท่ากับยี่สิบเจ็ดส่วนแปด ดังนั้นเนี่ยเลขชี้กำลังนะครับลบสามก็จะเป็นล็อก ยี่สิบเจ็ดส่วนแปดเลขฐานก็คือสองส่วนสาม แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ โจทย์ก็คือหนึ่งส่วนร้อยเท่ากับ ลบ หนึ่งส่วนร้อยยกกำลังลบสองนะครับเท่ากับหนึ่งหมื่นนะครับ นั้นเลขชี้กำลังนะครับลบสองจะเท่ากับล็อก หนึ่งหมื่น แล้วเลขฐานก็คือหนึ่งส่วนร้อยนะครับ แล้วก็ข้อ แปด นะครับ ข้อสุดท้ายของอันนี้ โจทย์คือ สี่ ยกกำลังสองส่วนสาม เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ดังนั้นนะครับ เลขชี้กำลังคือ สองส่วนสาม มันก็จะเท่ากับล็อก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลขฐานก็คือ สี่ นะครับ ก็เลยจบข้อ หนึ่ง และเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ข้อ แปด นี่ตัวเลขมันแปลกๆนิดนึงนะครับครับ ต้องขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวข้อ แปด ผมผมแก้ออกก่อนนะครับ ผมว่าตัวเลขผิดแน่ๆนะครับ เอ่อ งั้นสมมุติว่าเราคำนวณใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับ ข้อ แปด เนี่ย ก็คือมันมี ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เนี่ย ถ้าเราเขียนก็คือ หนึ่งสองห้า เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งก็คือ ห้ากำลังสาม ส่วน สิบกำลังสาม ซึ่งก็คือ ห้า ส่วน สิบ ทั้งหมดกำลังสาม ซึ่งก็คือ หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสาม นะครับ ดังนั้นมันคือ หนึ่งส่วนสอง กำลังสาม หรือ สองกำลังลบสาม นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากเขียนให้มันอยู่ในรูปแบบเดียวกับ สี่ ตรงเนี้ย <coughs> เราอาจจะเขียน สอง เป็น สี่ ยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็น สี่ ยกกำลังลบสามส่วนสอง โอเค ดังนั้นไม่ใช่ สี่ ยกกำลังสองส่วนสาม นะครับ อันนี้ผมคิดว่า เอ่อ เด็กผมอาจจะพิมพ์ผิดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอ่อ ลอง ลองดูโจทย์ในหนังสือด้วยก็ได้นะครับ ว่าเขา เขาโจทย์คืออะไรกันแน่ แต่ตอนนี้สมมติผม ผมคิดว่ามันคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นี่แหละ แล้วก็เด็กอาจจะพิมพ์ตรงนี้ผิดเฉยๆนะครับ อาจจะเป็น สี่ ยกกำลังลบสามส่วนสอง สรุปว่าข้อ แปด นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโจทย์นะ ให้ตัวเลขมันถูกตามที่ควรจะเป็นเนี่ยนะครับ ก็คือโจทย์ก็จะเป็น สี่ ยกกำลังลบสามส่วนสอง นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แล้วก็พอเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปลอการิทึมเนี่ย ก็คือเลขชี้กำลังนะครับ ลบสามส่วนสอง ก็จะเท่ากับล็อก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ฐาน สี่ นะครับ ก็จบข้อ แปด จริงๆละ แล้วก็จบข้อ หนึ่ง นะครับ ต่อไปมาดูข้อ สอง นะครับ จงเขียนสมการต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรคืออันเนี้ยนะครับ ที่ว่าถ้าเกิด x เท่ากับ a กำลัง y เนี่ย เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น y เท่ากับ log x ฐาน a ก็ได้นะครับ แต่จริงๆตรงนี้มันเป็น log นะ ดังนั้นก็คือเราอาจจะมองถ้ามี y นะครับ ถ้ามี log x ฐาน a นะครับ เท่ากับ y ก็คือเปลี่ยนเป็น x เท่ากับ a กำลัง y ได้นั่นเองนะ วิธีจำรูปง่ายๆก็คือ x อยู่เฉยๆตรงเนี้ยนะครับ ตัว log ตรงเนี้ย แล้วก็เอาเลขฐานตรงเนี้ย ตรงนี้คือเลขชี้กำลังนะครับ ก็เลยเป็น x เท่ากับ a ยกกำลัง y นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับ มันก็คือไอตัว log นี่อยู่เฉยๆนะ log หนึ่งร้อยเนี่ย แล้วก็อันนี้เลขฐาน อันนี้เลขชี้กำลัง ก็เลยเป็น หนึ่งร้อย เท่ากับ สิบ ยกกำลังสองนะครับ อันที่สองนะครับ โจทย์ก็คืออ่า log สามสิบสองนะครับ log ฐานสองนะครับของสามสิบสองเท่ากับห้า ดังนั้นก็คือสามสิบสองอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้เลขฐานก็เป็นสองยกกำลังห้า ทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับห้ากำลังศูนย์ แล้วก็ตัว log นะครับหนึ่งส่วนหกสิบสี่ เลขฐานคือสี่นะครับ เลขชี้กำลังเป็นลบสาม แล้วก็มี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เท่ากับสิบยกกำลังลบสาม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรากที่สาม ของเก้านะครับ เท่ากับสามยกกำลังสองส่วนสามนั่นเอง นะครับ ก็จบข้อสอง ครบหกข้อแล้วนะครับ ต่อไปมาดูข้อสามนะครับ เป็นจงหาค่าของก็มีข้อหนึ่งข้อสอง แล้วก็ มีข้อสามถึงแปดนะครับ ผมเว้นที่ไว้สองหน้า โอเค อันนี้ก็คือเป็นการฝึกใช้สูตรนะ เอ่อ เราก็อาจจะต้องเรียกว่าจำสูตรหลายๆสูตรจะได้คำนวณได้คล่องแคล่วนะครับ ดังนั้นก่อนที่ผมจะเฉลยข้อสามเนี่ย เดี๋ยวผมมาทบทวนสูตร ให้ฟังก่อนสั้นๆนะครับ ก็จะมี ล็อกผลคูณเนาะ ล็อก m คูณ n เท่ากับ ล็อก m บวกล็อก n นะครับ ฐานอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ฐาน a ฐาน a อย่างเงี้ยนะ เอาโดยที่ตอนนี้เรา assume นะครับว่า mn เนี่ยเป็นตัวที่เป็นบวกนะครับ ส่วน a เนี่ยที่เป็นฐานของล็อกเนี่ยคือตัวที่มากกว่าศูนย์แล้วก็ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าล็อกมีหารกันนะครับ ล็อก m ส่วน n เนี่ยออกมาเป็นล็อก m ลบล็อก n ในหนังสือเขาก็จะมี list ในสูตรอยู่ list อยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับ ว่ามีสูตรอะไรบ้าง อันนี้ผมแค่ทบทวนให้ฟังเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมี log a ยกกำลัง x ฐาน b แล้วกันนะ เอา x ลงมาได้นะครับ เป็น log a ฐาน b อ่ะลืมไป a b ก็เหมือนกันนะ พอเป็นฐานก็ b มากกว่าศูนย์ b ไม่เท่ากับหนึ่งแล้วกัน ส่วน x นี่คือจำนวนจริงอะไรก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็มี log ถ้ามันอยู่ข้างล่างบ้างนะ a แล้วก็ b ยกกำลัง x อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างก็จะกลายเป็นตัวหารอย่างนี้ อ๋อ แต่ว่ากรณีอย่างนี้ x ห้ามเป็นศูนย์นะ เพราะมันเป็นตัวหาร แล้วก็มี ถ้าเกิดมันอยู่พร้อมกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะ a กำลัง x แล้วก็ b กำลัง y เงี้ย ก็กลายเป็น x ส่วน y ได้นะครับ log a ฐาน b เหมือนเดิมนะ อันนี้ y ไม่ y เป็นจริงที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมี พวกแนวง่ายๆเนี่ย log a ฐาน a ก็ตอบหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ log หนึ่ง ฐาน a ตอบศูนย์นะครับ แล้วก็มี เช่นอันนี้นะครับ a ยกกำลัง log x ฐาน a เนี่ย ตอบ x นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก <coughs> น่าจะแค่นี้นะครับที่ที่พอนึกออกเดี๋ยวพอทำโจทย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามันมีสูตรเพิ่มเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราลองใช้สูตรแค่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ดูว่าต้องทำอะไรเพิ่มบ้างไหมจะจะท่องสูตรเพิ่มบ้างไหมอย่างเช่นข้อแรกก่อนนะครับ มันสูตรก็คือเออโจทย์นะครับ คือ log ของ รากที่สามของสองฐานสองนะครับไอ้รากที่สามนี่ก็คือสองกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ ดังนั้นเราดึงหนึ่งส่วนสามลงมาได้ มันก็จะเป็น log สองฐานสอง แล้วเราก็ใช้สูตรตรงนี้นะครับ log a ฐาน a ตอบหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วนสาม ต่อไปข้อสองนะครับ มันเป็น log เก้าแล้วก็ฐานหนึ่งส่วนสาม เราอาจจะเป็นฐานสามให้หมดนะครับเก้าก็คือสามกำลังสองแล้วก็หนึ่งส่วนสามคือสามกำลังลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปนึกถึงสูตรที่ผมบอกตรงนี้นะครับว่า เวลามันมี log a กำลัง x b กำลัง y อย่างเงี้ยนะครับ เอา x ลงมาตรงนี้ เอา y มาตรงนี้นะครับ เป็นตัวหาร มันก็ออกมาเป็น x ส่วน y ดังนั้นตรงนี้ก็คือ x มาตรงนี้เป็นสองนะครับ ตรงนี้เป็นหารด้วยลบหนึ่ง มันก็จะออกมาเป็น สองส่วนลบหนึ่งนะครับ log สามฐานสาม สองส่วนลบหนึ่งก็คือลบสองนะครับ ส่วน log สามฐานสามตอบหนึ่ง ก็เลยออกมาเป็นลบสอง ต่อไปมาดูข้อสามนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เขียนหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นสิบยกกำลังสองนะครับ ตอนนี้ฐานสิบเหมือนกันแล้ว ผมก็ดึงสองลงมา มันก็เหลือ log สิบฐานสิบ ก็คือสองคูณหนึ่งก็เลยตอบสอง ต่อไปข้อสี่นะครับ log ศูนย์จุดหนึ่งฐานสิบ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสิบนะครับ หรือเขียนอีกแบบก็คือสิบยกกำลังลบหนึ่ง แล้วเราก็ดึงลบหนึ่งลงมานะครับ ก็จะเป็นเหลือแค่ log สิบฐานสิบ log สิบฐานสิบนี่ตอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นลบหนึ่ง ต่อไปข้อห้านะครับ จริงๆผมเว้นที่ไว้ตั้งสองหน้า แต่ว่าก็ใช้แค่หน้านี้หน้าเดียวก็อาจจะพอก็ได้นะ ลองดูก่อน อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นฐานสามนะครับ ก็จะเป็น log สามกำลังสิบสอง สคารุทสามก็คือสามกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็ ผมก็ใช้สูตรที่ผมเพิ่งบอกไปนะว่าถ้ามันมี log a กำลัง x b ยกกำลัง y เนี่ย x ก็เอาลงมาตรงนี้ได้นะครับ ส่วน y เนี่ยก็เอาย้ายมาตรงนี้และเป็นตัวหารนะครับ ดังนั้นในที่นี้มันก็จะเป็น สิบสอง แล้วก็หารด้วยหนึ่งส่วนสอง ก็จะเหลือ log สามฐานสามนะครับ สิบสอง หารด้วยหนึ่งส่วนสอง พอกลับเศษเป็นส่วนก็คือ สิบสอง คูณสองนะครับ แล้วก็ log สามฐานสามคือหนึ่ง อันนี้ก็เลยตอบ ยี่สิบสี่ ต่อไปนะครับ ข้อหก ข้อ หก ผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่มันเริ่มเบียดกัน ข้อ หก โจทย์คือให้หาล็อก สิบหก ฐาน หนึ่งส่วนสี่ นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นฐาน สอง ให้หมดแล้วกันเนาะ เอ่อ สิบหก ก็คือ สองกำลังสี่นะครับ แล้วก็ หนึ่งส่วนสี่ คือ สองกำลังลบสอง แล้วก็ใช้สูตรเดิมอีกนะครับ เราก็เอาตรงนี้ลงมานะครับ ตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้เป็นตัวหารไป มันก็จะเป็น สี่ หารด้วยลบสอง ล็อกสองฐานสอง ก็เลยออกมาเป็นลบสอง คูณกับหนึ่ง ก็เลยตอบลบสองนะครับ นี่ผมอุตส่าห์เว้นที่ไปแล้วนะ จริงๆไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย แต่เว้นไว้ละใช้หน่อยแล้วกันเนาะ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดมาตรงนี้แล้วกันนะ เอ่อ เรา เอ่อ ก็จะนึกถึงสูตร log m คูณ เอ่อ log m คูณ n นะครับ เท่ากับ log m บวก log n นะครับ เอ่อ ในข้อนี้มันเป็น log log m บวก log n นะครับ ฐานเดียวกันนะ สิบสอง อันนี้ เอ่อ สูตรคือต้องฐานเดียวกันนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ดังนั้นมันก็จะออกมาเป็น log ฐาน สิบสอง นะครับ เอา เก้า คูณ สิบหก อันนี้ก็นั่งคูณไปนะครับ เก้า คูณ สิบหก เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วเราก็เขียน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็น สิบสอง กำลังสอง พอ สอง ลงมานะครับ ก็เหลือ log สิบสอง ฐาน สิบสอง ก็เลยตอบ สองคูณหนึ่ง ซึ่งก็คือ สอง ต่อไปข้อ แปด นะครับ ถ้าล็อกลบกันก็เอาหาร เอาตัวหลังล็อกหารกันนะครับ ก็จะเป็นล็อกนะครับ อันนี้ฐาน สอง เหมือนกันนะครับ นี่ฐาน สอง เหมือนกันก็ใช้สูตรได้ ล็อก m ลบ ล็อก n นะครับ ตอนนี้เรามองสูตรเป็น ล็อก m ลบ ล็อก n ก็จะเป็น ล็อก m ส่วน n ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนเจ็ด แล้วก็นั่งหารไปตรงๆนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็เศษ สี่ เจ็ด หก สี่สิบสอง แล้วก็เขียน สิบหก เป็น สองกำลังสี่ ก็เลยตอบ ต่อข้างล่างแล้วกันนะ ดึง สี่ ลงมานะครับ เหลือล็อกสองฐานสอง ล็อกสองฐานสองตอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็เลยได้ สี่ ก็เลยจบข้อ สาม นะครับ เดี๋ยวแบบฝึกหัดถัดไปผมก็จะเฉลย ข้อ สี่ถึงหก ทุกข้อย่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบสั้นๆแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ